ทุนในหุ้นในตลาดทรัพย์ ต้องรู้จักคำว่า money siphon กระบวนการ โยกย้าย ถ่ายเท นะจากเงินบริษัท เข้ามาอยู่ในกระเป๋าตัวเอง ลงทุนรายย่อยก็เลยเป็นผู้ตกเป็นเหยื่อเนาะเป็นเหยื่อกับ ผู้บริหาร ผู้ถือหุ้นใหญ่นี่แหละฮะ เงินที่เราไปลงทุนนั่นแหละ เงินที่เราไปซื้อหุ้นซื้อไว้อะ เงินมันอยู่ใน จริงไหม แล้ววิธีการยังไงที่จะเอาเงินอย่างเงี้ยเข้าอยู่ในกระเป๋าตัวเองเขาเรียกกระบวนการไซฟอนเนาะกระบวนการไซฟอนเงิน กับกระบวนการฟอกเงินมันเหมือนกันนะต้องทำความเข้าใจนะครับเพราะเป็นเรื่องของความรู้การเงินการลงทุนที่เราไม่มีสอนในโรงเรียนเนาะ ต้องทำความเข้าใจผมก็จะพูดแบบช้าๆช้าๆ ที่ผ่านมา พูดเรื่องของงบการเงิน อะไรเนี้ยฮะ งบการเงินงบประการคืองบดุล งบดุลก็ประกอบด้วยทรัพย์สิน ลบหนี้สิน แล้วมันจะเท่ากับส่วนของผู้ถือหุ้นก็งบกำไรขาดทุนก็มีรายได้ ลบรายจ่ายต้นทุนจ่ายเนี่ยมามันก็เป็นกำไร กำไรก็มีอยู่สามระดับ ซื้อมา100ขาย110 บาทกำไร10 บาทเขาเรียกว่า gross profit กำไรขั้นต้นกำไรที่2เขาเรียก EBIT earning before interest and tax ก็คือ กำไรก่อนเบี้ยภาษีทุกอย่างที่3คือ net profit net profit ก็คือ หักค่าดำเนินการแล้วหักทั้งดอกเบี้ยภาษีเรียบร้อยแล้วจะเหลือเงินอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกกำไร net profit ต่อไปคืองบกระแสเงินสดอันที่3งบกระแสเงินก็มี CFO Cash flow from operating activity คือเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานของบริษัทเนี่ย มันต้องมีบวกนะ ห้ามมีลบ ลบแล้วสถานะบริษัทนี้เริ่มจะมีปัญหาละนะต่อไป CFI ก็คือ Cash flow from investing activity คือเงินสดสุทธิจากการลงทุน อันนี้ต้องติดบวก ต้องติดบวกติดลบไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าให้ติดลบต่อเนื่อง 2-3 ปีอันนี้เริ่มมีปัญหาละ ต่อไปคือ CFF คือ Cash flow from financing activity คือเงินสดสุทธิจากการ จัดหาเงินเข้าบริษัท เพราะ CFO CFI มันติดลบไง เงินมันขาดกระเป๋าอ่ะไอ้ CFF ก็หาเงินกู้ออก OD หาเงินเกินเบิกบัญชีมา เงินกู้นั่นนั่นกู้นี่ก็เข้ามาโปะ มาถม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 เพื่อให้กิจการมาซะเป็นดำเนินต่อไปได้ ก็เอาเนี่ยงบกระแสเงินสดก็คือเอา CFO มาบวก CFI มารวมกับ CFF มันจะมีค่าติดบวกติดลบมานะเสร็จแล้วสามตัวมันรวมปุ๊บเนี่ย อันไหนออกมาเป็นค่าลบแสดงว่าเงินมันขาดมือแล้วจะต้องหามันถมให้มัน ได้ศูนย์หรือได้บวก นะแต่ถ้าเกิดติดลบต่อเนื่อง2 ปี 3 ปีอันนี้ ต้องระวังนะระวังท่านต้องระวังงบกระแสเงินสดไหนที่มีติดลบ ต่อเนื่องเกิน2 ปีนะท่านต้องระวังเงินก็ขาดมือไง ไม่มีเงินมาทำเรื่องของการดำเนินงานก็ขาดทุน การไปลงทุนก็ขาดทุนไม่มีเงินเข้า แต่มีแต่เงินกู้เข้าอย่างเดียวอ่ะ มันไม่ไหวนะมันจะกลายเป็นการทับถมหนี้พอกหนี้ของบริษัทไปเรื่อยๆปีหนึ่งทับถมอีก2 ปีถม3 ปี4 ปีถมเท่าไหร่ไม่รู้จักเต็มอ่ะภาษานี้เคยท่าน เพื่อนเคยเป็นไหม ถมเงินเท่าไหร่ไม่รู้จักเต็มอ่ะท่านอยู่ระหว่างเดินทางไปทำงานหรือไปที่พักอาศัยแล้วแต่ขอท่านเดินทางด้วยปลอดภัยระมัดระวังเรื่องฝนฟ้าด้วยตรงนี้ฝนตกแล้วนะหนักเลยถนนลื่นเนาะแล้วก็ท่านที่มาค้าขาย ขอท่านค้าขายได้กำไร รวยๆปัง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 นะฮะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มีแล้วให้ได้และแบ่งปันเพราะว่าบุญอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จทั้งปวงเนื้อหาในคลิปนี้ ถ้าท่านคิดว่ามันมีประโยชน์นะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วมีความคิดเห็นประการใด พิมพ์มาเดี๋ยวผู้จัดจะเข้าไปตอบ นะครับ